สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการเรียนการสอนนักเรียนบกพร่องทางสายตาที่เรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไปและการดำเนินงานศูนย์สุขภาพดูแลผู้สูงอายุครบวงจรโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที เวลาที่สิงคโปร์เร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนมัธยมศึกษาอาเมดอิบราฮิม ดรจานิว ภูทูเชรี รัฐมนตรีอาวุโสแห่งรัฐ กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม นางสาวบีเอทริชอง รองอธิบดีกรมการศึกษา สายพัฒนาวิชาชีพ และผู้บริหารโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โรงเรียนนี้ก่อตั้งปี สองพันห้าร้อยห้า ตั้งชื่อตามนายอาเมดอิบราฮิม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ส่งเสริมความสามัคคีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เปิดสอนทั้งหลักสูตรภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษามาลายู แตกต่างจากโรงเรียนอื่นในขณะนั้น ที่มักสอนภาษาใดภาษาหนึ่ง จึงเป็นโรงเรียนตัวอย่างของนักเรียนที่หลากหลายภาษา และวัฒนธรรมได้เรียนรู้ร่วมกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เป็นโรงเรียนนำร่องแห่งแรกที่เปิดรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น เรียนร่วมกับนักเรียนทั่วไป ปัจจุบันมีนักเรียนบกพร่องทางการมองเห็น ห้า คน และนักเรียนทั่วไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน นางสาวชงชิวหลวนเพนี ครูที่บกพร่องทางการมองเห็น และเป็นครูที่ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ ห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบบังคมทูลถึงการส่งเสริมการเรียนการสอนแก่เด็กกลุ่มนี้ เชื่อว่าการตาบอดหรือมองไม่เห็นไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นความท้าทายต้องตั้งใจ ทุ่มเทเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนเหล่านั้น ทั้งเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะทำให้นักเรียนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และพึ่งพิงตนเองได้ในชีวิตประจำวัน เช่นทำอาหาร อบขนม เตรียมวัตถุดิบ เปิดปิดเตา หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์งาน และฝึกทักษะการทำงาน เช่นการซื้อขายสินค้า หรือออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่กับชุมชน เช่นที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือกับเด็กด้อยโอกาส ทำให้ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคม
They, I, I won't say it's literate.
โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการเรียนการสอน และกิจกรรมของนักเรียนบกพร่องทางการมองเห็น เช่น การพิมพ์ เครื่องพิมพ์อักษรเบรล เครื่องนูนอักษร และหนังสืออักษรเบรลวิชาต่างๆ การเขียนอักษรเบรลวิชาคณิตศาสตร์และเรขาคณิต การใช้แล็ปท็อปช่วยอำนวยความสะดวก และเครื่องคิดเลขแบบมีเสียงพูด การร้องเพลง และสาธิตขั้นตอนการทำอาหาร ผู้บกพร่องทางการมองเห็นมีทั้งที่เห็นเลือนลางกับบอดสนิทหากเห็นเลือนลางสามารถใช้แว่นขยายช่วยให้มองเห็นได้ดีขึ้น ส่วนที่บอดสนิทต้องเรียนอักษรเบรลเพื่อเขียนและอ่าน และใช้สื่ออื่นช่วยเสริม เช่น Audio Book E-book หรือ Soft Copy การช่วยเหลือและพัฒนาเยาวชนที่บกพร่องทางการมองเห็นของโรงเรียนแห่งนี้ เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าบุคลากรทางการศึกษาและโรงเรียนมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาการเรียนการสอน และทักษะการใช้ชีวิตของนักเรียน ต้องมุ่งมั่นทุ่มเทอดทน ไม่มองอุปสรรคเป็นปัญหา แต่มองเป็นความท้าทายที่ก้าวผ่านไปได้ขณะเดียวกันต้องแสวงหาความร่วมมือกับชุมชน องค์กร ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเห็นความสำคัญของการพัฒนาการศึกษาทุกรูปแบบ ให้เข้าถึงเยาวชนทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใด รวมถึงครูที่เสียสละ ทุ่มเท เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์ให้เกิดผลในทางที่ดีขึ้น ควรได้รับกำลังใจและการยกย่องเช่นกัน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย เอ็น ที ยู ซี Health สาขาบูกิตบาตอกเวส เป็นศูนย์ในเครือ National Trades Union Congress Enterprise ที่ดูแลผู้สูงอายุครบวงจรใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสิงคโปร์ มีระบบการดูแลผู้สูงวัยที่หลากหลาย ได้แก่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัยรายวัน การดูแลที่บ้านสำหรับบุคคล บ้านพักคนชรา และการดูแลระยะสั้นเพื่อลดภาระของผู้ดูแลหลัก เช่น ครอบครัว มีเครือข่ายสถานบริการครอบคลุมทั่วประเทศ มีศูนย์ดูแลผู้สูงวัยที่ส่งเสริมให้สูงวัยอย่างมีพลัง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่า จำนวน ยี่สิบห้า ศูนย์ จะขยายเป็น ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในพื้นที่ที่ผู้สูงวัยแต่ละชุมชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้สะดวก ศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัย เอ็น ที ยู ซี Health สาขาบูกิตบาตอกเวส เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดูแลผู้สูงอายุตั้งแต่ในช่วงชีวิตที่ยังแข็งแรง จนถึงมีภาวะพึ่งพิง หรือใช้รถเข็นในรูปแบบระยะยาว พร้อมการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนศูนย์สูงวัยอย่างมีพลัง มีโปรแกรมส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม อาทิ ฟิตเนสแบบวงจร กิจกรรมเสริมทักษะและความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมระหว่างรุ่น ให้ผู้สูงวัยมีส่วนร่วมกับเยาวชนในชุมชน เพื่อสร้างความผูกพันและคุณค่าทางสังคมร่วมกัน การฟื้นฟูสมรรถภาพให้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ รวมถึงจัดกิจกรรมให้ผู้สูงวัยชายโดยเฉพาะด้วยภายในศูนย์มีพื้นที่ออกกำลังกาย กิจกรรมที่ผู้สูงวัยสนใจ การทำผม การทำครัว รวมทั้งในศูนย์ดูแลผู้สูงวัยรายวัน มีห้องกายภาพบำบัด พื้นที่สันทนาการ ห้องเรียนสำหรับการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีอัตราการเจริญพันธุ์ของประชากรต่ำมาก อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เข้าสู่สถานะสังคมสูงวัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบอายุขัยเฉลี่ย แปดสิบสาม ปี คาดว่าจะเข้าสู่สถานะสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คาดว่าจะมีผู้สูงอายุกว่า เก้าแสน คน ในจำนวนนี้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน คน จะเป็นผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตโดยลำพัง เกิดการโดดเดี่ยวทางสังคมที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งภาวะเปราะบาง และโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน และโรคสมองเสื่อม รัฐบาลสิงคโปร์มีนโยบายรับมือกับการเป็นสังคมสูงวัยมาอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับมือร่วมกันดำเนินโครงการ สาม เสาหลัก ด้านสุขภาพ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ส่งเสริมการสูงวัยอย่างมีพลัง ผ่านศูนย์ Active Aging Center เป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับเข้าสังคม และรับการสนับสนุนในมิติต่างๆ สนับสนุนผู้สูงอายุในชุมชนที่มีความต้องการการดูแลในชุมชนเน้นการบูรณาการบริการทางสังคม และสุขภาพในชุมชน รวมทั้งปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางกายภาพในการอยู่อาศัย ให้เป็นมิตรกับผู้สูงวัยมากขึ้น เป็นแนวทางสำคัญที่รัฐบาลสิงคโปร์เห็นถึงความจำเป็น และมีแผนการทำงานเชิงรุก ทำให้ผู้สูงวัยยังดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ทำประโยชน์แก่สังคมได้ การเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีผู้บกพร่องทางการมองเห็น และศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงวัยในครั้งนี้ ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับทรัพยากรคนมาก และวางรากฐานการศึกษา และอำนวยความสะดวกอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะบกพร่องด้านใด ทุกคนต้องได้รับการสนับสนุน พัฒนา ส่งเสริมทักษะให้มีความสามารถดูแลตนเอง ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น และกลับไปช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไปได้ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็เตรียมตัวคนสิงคโปร์ให้ได้ปรับตัวก่อนเป็นผู้สูงอายุต่อเนื่องมานาน ไม่ต้องรอความช่วยเหลืออย่างเดียว แต่ให้ผู้สูงวัยพาตัวเองออกจากบ้าน มาร่วมทำกิจกรรมกับคนอื่นในสังคม ตามศูนย์ที่จัดไว้ใกล้บ้านใกล้ชุมชน ทำกิจกรรมที่ตนสนใจ หรือนำทักษะความรู้ที่มีมาสอนคนอื่นวัยเดียวกัน หรือลูกหลานเยาวชนต่อไป เป็นการช่วยพัฒนาให้ประเทศเดินหน้าต่อไป ด้วยคนที่มีศักยภาพในทุกช่วงวัย ทุกสถานภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์